สำหรับสำนักงานเกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ เราขับเคลื่อนองค์กรของเราให้เป็นองค์กรคุณธรรมนะคะ ด้วยวิถีพอเพียง ซื่อสัตย์ สุจริต จิตอาสา และกตัญญูค่ะ เคลื่อนในมิติต่างๆนั้นเนี่ยผ่านกิจกรรมของการดำเนินงาน ทั้งในงานรูทีน งานปกติที่เป็นงานประจำ ทั้งในเรื่องของการให้บริการพี่น้องเกษตรกร ซึ่งเป็นผู้รับบริการของเรานะคะ
สำนักงานเกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้มีการประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนให้เป็นองค์กรคุณธรรม โดยได้มีการจัดตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม โดยได้มีการกำหนดเป้าหมายจากปัญหาที่อยากแก้ และความดีที่อยากทำ ที่สอดคล้องกับหลักธรรมทางศาสนาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงวิถีวัฒนธรรมไทย และคุณธรรมห้าประการ พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญู พร้อมทั้งกำหนดแผนการปฏิบัติงานตัวชี้วัด และผลที่คาดว่าจะได้รับเพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อน สาม กิจกรรมเด่นที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์และส่งเสริมคุณธรรม การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในงานส่งเสริมการเกษตร เพื่อขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านการเกษตร ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมในพื้นที่ และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินงานและการให้บริการให้เกษตรกรมีความมั่นคงในอาชีพสามารถพึ่งพาตนเองได้ มีความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ อย่างรู้คุณค่าการรณรงค์ไม่เผาในพื้นที่ทางการเกษตร และการจัดการเศษวัสดุ ให้สามารถประกอบอาชีพด้วยความสุจริตสามารถพึ่งพาตนเองได้ไม่เบียดเบียนผู้อื่น พัฒนาเกษตรกรผู้นำให้มีศักยภาพเป็นเกษตรกรต้นแบบและพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ มีการจัดงานเพื่อเป็นน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการเผยแพร่ และให้บริการแก่เกษตรกรและประชาชนทั่วไป การทำงานเป็นทีม มีการร่วมมือกันใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า ทั้งไฟฟ้าน้ำประปาน้ำมันเชื้อเพลิง และวัสดุสำนักงาน รู้หน้าที่มีความผิดชอบสามารถดำเนินงานตามภารกิจ และงานที่ได้รับผิดชอบ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ รวมใจกันทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตกระบวนการทำงานเป็นขั้นตอนตรวจสอบได้ สนับสนุนการดำเนินงานของเพื่อนร่วมงานภายในหน่วยงานและหน่วยงานภาคี และให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมเพื่อสังคม จัดและเข้าร่วมกิจกรรมตามประเพณีนิยม สุจริตโปร่งใสตรวจสอบได้ มีการดำรงชีวิตและการทำงานตามหลักพอเพียงช่วยลดโอกาสในการทุจริต พอใจในสิ่งที่มีมีความรู้และเหตุผลไม่แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับอย่างเคร่งครัด มีการใช้การประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อติดตามความก้าวหน้าและปรับปรุงกระบวนการทำงาน มีความบริสุทธิ์ใจในการตัดสินใจปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด มีจิตสำนึกในการรับใช้ส่วนรวมเสียสละเพื่อประโยชน์สาธารณะมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว รู้คุณรู้โทษตอบแทนสังคม ด้วยการทำงานอย่างซื่อสัตย์สุจริต เห็นคุณค่าของระบบประชาธิปไตย ผลลัพธ์และรางวัล เกิดเกษตรกรต้นแบบและศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงทั้ง สิบหก อำเภอ องค์กรโปร่งใสปลอดการทุจริตบุคลากร มีการทำงานเป็นทีมมีประสิทธิภาพสูง สำนักงานเกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้พิสูจน์ให้เห็นว่าการน้อมนำหลักคุณธรรม ห้า ประการมาใช้ในการบริหารงานไม่เพียงแต่สร้างประสิทธิภาพการทำงาน แต่ยังส่งผลต่อการพัฒนาเกษตรกรและชุมชนอย่างยั่งยืน